5 จิตวิทยาแห่งความรักนะคะ 5 จิตวิทยานี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณได้เรียนรู้แล้วเนี่ย คุณจะรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนคนนี้เนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไร มันเป็นเพราะอะไรนะคะ ข้อ 1 ถ้าคุณรักใครบางคนเพราะเขารักคุณ นั่นแปลว่าคุณเห็นอกเห็นใจเขา ถ้าเกิดว่ามีคนคนนึงเนี่ยเขาชอบคุณมากเลยนะคะ รักมากชอบมาก คุณก็ไม่ได้รักเขาไม่ได้ชอบเขาแต่พอนานวันเข้าแล้วเนี่ย คุณก็แบบว่า รับรักเขาอะไรแบบนี้ นั่นเป็นเพราะว่าคุณเนี่ยแค่เห็นอกเห็นใจเขานะคะ มันไม่ใช่ความรักที่เกิดขึ้นจากการที่เราเนี่ยรักใครบางคนอย่างแท้จริง ไม่ใช่ true love นั่นเอง ดังนั้นแล้ว ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ให้คุณรู้ไว้เลยนะคะว่าเป็นแค่ความเห็นอกเห็นใจนั่นเอง ข้อ 2 นะคะ ถ้าคุณรักใครบางคนเพราะรูปร่างหน้าตาของเขาเนี่ย นั่นแปลว่าคุณแค่หมกมุ่นอยู่กับคนคนนี้นะคะ คุณแค่หลงไหลคนคนนี้นั่นเอง ถ้าเกิดว่าคุณตกหลุมรักใครสักคนแล้วเนี่ย คุณตกหลุมรักรูปร่างหน้าตาเขา เขาเป็นคนที่สวยหล่อ เป็นคนบุคลิกดีมาก แล้วคุณแบบคลั่งไคล้ชอบมาก นั่นมันไม่ใช่ความรักนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าคุณแค่หมกมุ่นในรูปร่างที่หล่อสวยของเขาเท่านั้นนะคะ คุณแค่หลงไหลแบบว่าเป็นปลื้มกับคนคนนี้เท่านั้นนะคะ มันไม่ใช่ความรักที่เกิดขึ้นจากหัวใจที่แท้จริง มันไม่ใช่ true love นั่นเองค่ะ ข้อ 3 ถ้าคุณรักใครบางคน เพราะเงินนั่นแปลว่าคุณแค่สนใจในตัวเขา ถ้าเกิดว่าคนคนหนึ่งเนี่ยเขาซื้อสิ่งของให้คุณมากมาย ซื้อบ้านซื้อรถให้เงินคุณใช้ทุกเดือน นั่นมันไม่ใช่ความรักนะคะ นั่นมันเป็นเพราะว่าคุณแค่สนใจเขานั่นเอง คุณแค่ชื่นชม ชื่นชอบในสิ่งที่เขาเนี่ยทำให้คุณเท่านั้นเอง แต่มันไม่ใช่ความรักนะคะ นานวันไปเข้าเนี่ยความรักแบบนี้ มันจะเป็นความรักที่ ไม่จีรังยั่งยืน มันจะเป็นความรักที่ไม่อยู่กับเราตลอดไป เพราะถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเขาเนี่ยไม่ได้ให้เงินคุณใช่ไหมคะ คุณก็จะหมดรักเขา ข้อ 4 ถ้าคุณรักใครบางคน เพราะว่าเขาใจดีกับคุณ นั่นมันเป็นเพราะว่าคุณแค่ชื่นชอบเขาเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเกิดว่ามีใครคนหนึ่งเนี่ยใจดีกับคุณมาก ช่วยเหลือคุณทุกอย่าง ช่วยเหลือคุณเนี่ย เวลาที่คุณตกทุกข์ได้ยาก คุณต้องการเขา เขามาหาคุณ คุณต้องการอะไรเขาช่วยเหลือคุณนะคะ นั่นมันเป็นเพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นแค่แบบว่า คุณเนี่ยรู้สึกดีที่เขาเนี่ยใจดีกับคุณเท่านั้นเอง มันไม่ใช่ความรักนะคะ มันเป็นแค่คุณเนี่ยชื่นชอบเขาที่เขาเนี่ยทำสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ และพอคุณรับรักคนคนนี้ไปแล้วพอแบบ นานวันเข้านะคะ คุณก็จะรู้สึกว่าคุณเนี่ยแบบอยู่กับคนที่ไม่ใช่ อยู่กับคนที่คุณไม่ได้รักอย่างแท้จริง ซึ่งทำให้ความรักแบบนี้ก็มีวันต้องเลิกลากันในที่สุดค่ะ ข้อ 5 ถ้าคุณรักใครบางคนแล้วคุณไม่รู้ว่าทำไมฉันถึงรักคนคนนี้นะ นั่นมันเป็นเพราะว่า คุณเจอรักแท้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณรักใครบางคนแล้ว แล้วคุณไม่รู้สาเหตุไม่รู้เหตุผลเลยว่าเออทำไมนะฉันถึงรักคนคนนี้แต่มันเป็นความรู้สึกที่คุณรักคุณชอบเขา โดยที่คุณเนี่ยก็บอกไม่ถูกโดยที่คุณก็รู้สึกว่าสับสนเนี่ยบอกไม่ถูกว่าทำไมถึงชอบคนคนนี้ นั่นมันเป็นความรู้สึกของรักแท้นั่นเอง เขาอาจจะไม่เคยให้อะไรคุณเลย เขาอาจจะไม่ใช่คนที่รูปร่างหน้าตาดี เขาอาจจะแบบไม่เคยให้เงินให้ทองคุณเลยใช่ไหมคะ แต่คุณรักเขานี่คือความรู้สึกของความรักแท้นั่นเองนะคะ และนี่ก็คือจิตวิทยานะคะแห่งความรักสาวๆหนุ่มๆลองเช็คดูนะคะว่าความรักของคุณเป็นความรักแบบไหน แล้วก็คอมเมนต์มาเล่าคุณนุชฟังบ้างนะคะ และถ้าใครนะคะอยากให้คุณนุชเนี่ยเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวนะคะ ปรึกษาทางผ่านทางแชทนะคะ ราย1เดือนในราคา 3,999 บาทนะคะ คุณนุชสามารถที่จะแก้ไขปัญหาความรักให้ทุกๆคนได้นะคะ ใครสนใจแอดไปที่ Line @krunuddy นะคะ @krunuddy ค่ะ